สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงปีนักษัตริย์ปีสุดท้ายนะคะ ปีกุนเนาะประจำเดือนเมษายน พศ 2567 นะคะ การดูดวงนี้เป็นการดูดวงโดยรวมอย่างที่หมอบอกในทุกคลิปนะคะไพ่ของหมอจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ขอให้ท่านรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไป อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอ เม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะ อธิษฐานจิตเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดตัวเองขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงในด้านการงาน การเงินชีวิตคู่ครอบครัว คนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ คนที่โสดสนิทในด้านสุขภาพร่างกายโชคลาภนะคะ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในด้านใดบ้างในเดือนนี้นะคะ เม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปเนาะอันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ ขอหมออนุญาตจับไพ่สักครู่นะ ขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำนะคะครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสังขารร่างกายคุณนะคะ เปิดรับแต่สิ่งที่ดีพลังงานที่ใช่ไปนะคะ ท่านจะเตือนอะไรบอกกล่าวอะไร ก็ขอออกมาด้วยความแม่นยำนะคะ เรามาดูกันเลยเนาะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สำหรับคนที่เกิดปีกุนค่ะ ด้านการงานโอเคเลยไปในทิศทางที่ดีค่ะ ในเดือนนี้คน support ดีนะคะทำงานหมุนหัวหมุนเลยค่ะ การงานดี การเงินเด่นเข้ามาเช่นกันนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครไปสมัครงานหรือสัมภาษณ์งานคุณมีโอกาสสอบติดสัมภาษณ์ได้เช่นกันนะคะหรือมีโอกาสได้ดีลงานกับต่างชาติต่างภาษา มีโอกาสได้รถบ้านอสังหาริมทรัพย์อะไรใหม่ๆในเดือนนี้นะคะ ช่องทางอะไรใหม่ๆในการทำมาหากินค่อนข้างจะไปในทิศทางที่ดี หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ไม่ว่าธุรกิจกิจการงานอะไรที่คุณทำอยู่แม้กระทั่งข้าราชการก็ตามนะคะดีลงานทำอะไรไว้ประสบความสำเร็จหมดนะคะ เป็นที่รักที่เมตตานะ โอกาสประสบความสำเร็จสูงไพ่ขึ้นมาค่อนข้างจะสวยงามและเป็นสิ่งที่ดีมาก มีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์ในการทำงานการเจรจาการพูดคุยและการพบปะเจรจาเจ้านายรักเจ้านาย อุปถัมภ์นะคะ ในไพ่ขึ้นมาค่อนข้างจะชัดเจน ไม่มีอะไรต้องพูดมากเลยเนาะเพราะไพ่ดีค่ะ แล้วมาดูในด้านของคนที่มีคู่ชีวิตคู่นะคะการเริ่มต้นที่ใช้ชีวิตคู่การแต่งงานจดทะเบียนสมรสแล้วนะคะ คุณมีโอกาสนะคะจะโยกย้ายถิ่นฐาน หรือว่าจากอยู่ต่างประเทศกลับมาประเทศไทยจากประเทศไทยไปต่างประเทศก็ได้ มีโอกาสใช้ชีวิตคู่นะคะ ต่างแดนเนาะที่หมอเห็นชัดนะคะ โอกาสค่อนข้างประสบความสำเร็จและมีบ้านมีรถ มีสิ่งที่เราไม่เคยมีมาก่อนหรือชาวบ้านที่เขานินทาติฉินนินทาคนรอบข้าง คุณจะได้ดีเพราะคู่รักของคุณนะคะ คนรักเนาะค่อนข้างจะชัดเจนค่ะ มาดูในด้านของคนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ช่วงนี้เนาะมีตัวเลือกเข้ามาอาจจะยังจดจดจ้องจ้องจ่อๆกันอยู่ อาจจะมีการพูดคุยกันบ้าง แต่มีความไม่แน่ใจการลังเลเกิดขึ้น หรือบางทีเลือกแล้วนะคะ เลือกแล้วสุดท้ายคิดว่าไม่ใช่ไม่เอาดีกว่าตัดจบลักษณะประมาณนี้เพราะคุณเป็นคนที่ย้ำคิดย้ำทำมีความลังเลในความรู้สึกนะคะ ถ้าเกิดไม่แน่ใจปุ๊บจะปฏิเสธความรู้สึกตัวเองทันที หรือเป็นคนที่กลัวก็ได้ถ้าพูดง่ายๆนะคะ กลัวการมีความรักกลัวการเริ่มต้นใหม่นะคะ ถ้าเกิดยังโฟกัสตัวเองไม่ได้เนี่ยต้องให้กำลังใจตัวเองก่อนนะคะ ให้ support ตัวเองความรู้สึกก่อน เพราะว่าการที่เราเจ็บปวดเนี่ยไม่มีใครมาเช็ดน้ำตาให้เรานอกจากตัวเราเองโอบกอดตัวเราเองในเวลาที่เราเสียใจร้องไห้ผิดหวังนะคะ ขอให้คุณสำเร็จสมปรารถนาเนาะแคล้วคลาดปลอดภัยขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาดีกว่าที่หมอบอกนะคะ ให้เป็นความรักที่ดีสมหวังนะที่หมอบอกค่ะ มาดูในด้านของ คนที่โสดสนิทนะคะ เนื้อหอมนะคะ ทั้งหล่อทั้งสวยเก่งนะคะ อัธยาศัยดี อาจจะเป็นคนที่ friendly คนเข้ามาอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษา หรือคนที่อยู่พื้นเพที่อยู่ไกลจากคุณก็ได้ต่างจังหวัดได้นะคะข้ามแดนได้ที่หมอบอก ค่อนข้างจะมีเสน่ห์หรือมีคนที่เขาแอบชอบเราอยู่แล้วอะแต่คุณยังไม่แน่ใจว่าเขาชอบเราหรือเปล่าก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่ทำงานเดียวกันนะคะ เพื่อนสนิทก็ได้ที่หมอบอกมันเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ หรือว่าเป็นในกลุ่มเพื่อนการทำงานชอบเราก็ได้ที่หมอบอกนะคะ ค่อนข้างจะ friendly เป็นคนที่มีความสนุกสนานเฮฮา entertain คนดีในไพ่ใบนี้คุณจะรู้สึกรักตัวเองเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ ถ้าเกิดใครที่เคยนะคะ ดวงตกดวงไม่ดีนะคะ ไปอาบน้ำมนต์นิดนึงนะในช่วงนี้บางทีของที่เราได้ติดมาอาจจะเป็นลมเพลลมพัดหรือเราเคยไปสักลงน้ำมันลงของอะไรที่ไม่ดีที่แบบครูบาอาจารย์ที่เราไม่รู้จักไม่แน่ใจระวังนิดนึงนะคะบางทีอาจจะมีของติดตามตัวมาหรือการนอนหลับฝันนิมิตฝันฝันแต่สิ่งไม่ดีฝันเห็นสิ่งร้ายๆตั้งแต่เราไปทำมาก็ได้เนาะไปอาบน้ำมนต์ขอน้ำมนต์หลวงพ่อที่วัดตามที่สถานที่ที่คุณอยู่อาศัยนิดนึงนะคะ ให้ปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีนะคะ คุณไสยมนต์ดำออกนิดนึงนะคะเนาะที่หมอบอกนะ มันจะได้ดีกับตัวคุณจะได้มีราศีมีสง่ามากขึ้น อะไรที่เราทำรู้สึกเจ็บป่วยก็ออดก็แอดร่างกายมันจะได้ดีขึ้นที่หมอบอกนะคะกระปรี้กระเปร่ามากขึ้นเนาะมาดูเลยค่ะ ในด้านของสุขภาพร่างกายที่หมอบอกเนาะระวังคุณไสยมนต์ดำนะคะ ของไม่ดีมากับลมเพลลมพัดหรือบางทีเขาสาปแช่งเขาว่าเราเนี้ยเราตั้งนะโมสามจบนะโมตัสสะอิติปิโสซะแล้วก็สวดนะคะ ขอขมากรรมให้ที่หมอบอกนะคะ แล้วก็แผ่ทานบารมีเนี่ยให้กุศลผลบุญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายประจำสังขารร่างกายเราแล้วก็กรวดน้ำถวายผ้าห่อศพลงศพบ่อยๆในช่วงนี้ค่ะ ดวงคุณจะดีและขึ้นนะคะ บ้านเลขที่ทะเบียนรถให้โชคที่หมอบอกนะคะ โชคลาภจะมาจากคนรักคู่ครอง คนในครอบครัว support ลักษณะประมาณนี้ด้วย หรือว่าการเดินทางไกลได้โชคที่หมอบอกนะคะ ระวังความปวดหัวไมเกรนโรคความเครียดนะคะโรคซึมเศร้าต้องระวังไว้นิดนึงในช่วงนี้นะคะ หรืออยู่ดีๆผื่นคันตามตัวนะคะแพ้อะไรเงี้ยลักษณะประมาณนั้นต้องระวังนิดนึงที่หมอบอกนะคะ รักตัวเองให้มากๆเคารพรักนะคะ สิ่งที่เราเป็นอยู่ทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะคะ ขอให้คุณมั่นใจในตัวเองนะคะ ขอให้ฟันฝ่าอุปสรรคไปได้ในความรักครั้งนี้อุปสรรคทั้งหลายจงผ่านไปได้ด้วยดี ขอให้พบเจอคู่ที่ดีศีลเสมอกันเข้ามานะคะ หมอนิ่มอนุโมทนาบุญด้วยเนาะขอให้บุญรักษาคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมปรารถนาหยิบจับเงินล้านเงินแสนปลดหนี้หมดสินในธุรกิจการงาน ประสบความสำเร็จหน้าที่นะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น มีแต่ความ แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงนะคะ แล้วก็ให้ประสบความสำเร็จหยิบจับเงินล้านเงินแสน ขอให้พบเจอคนที่อุปถัมภ์คู่รักที่ดีนะคะ มั่นคงกับเรานะ หมออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ